สบายดีทุกคนสวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งพี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้วง่ายเรื่องนางอำมาลาเนาะ ยังเดินเรื่องยื่นหนังสือ หลายๆอย่าง ก่อนอื่น บ่าวหมีก็ยังบ่เคยถ่ายรถให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะมื้อนี้ก็ ก็เลยสิถ่ายให้เบิ่งว่ามันเสียหายส่วนใด แต่ว่าบ่าวหมีเคยมาเบิ่งหลายรอบแล้ว อันนี้รถ ด้านหน้าคนขับพี่น้อง
มีแค่คนเดียว
ด้านหน้าคือพังยับเยิน อันนี้นะเบาะบิดเคลื่อน คนมากับนางน่ะสองคนเนาะนั่งหน้าคนหนึ่ง นั่งหลังคนหนึ่งน่ะคนหลังนั้นมากระแทกตัวนี้จนมันบิด เบาะ สาเหตุที่อำมาลาบ่ได้เจ็บหนักนางก็มีบาดแผลเล็กๆน้อยๆในแขนนาง
ถุงลมแตก
ก็เพราะว่า ถุงลมแตกเนาะถุงลมนิรภัยนี่แหละ บ่มีใช้เบิ่งเนี่ย ถุงลมในอันพวงมาลัยเนี่ยมันแตก นางมันเลยอันรับน้ำหนักโตนางไว้ได้ เนาะ นางก็เลยบ่ได้เป็นหยังแต่ว่าถุงลมอันนี้ก็จนพังหมดแหละเนาะนี่ มันแตกออกมาจากอันนี้ ดีจ้ะ ดีจ้ะมีถุงลม ถ้าบ่มีถุงลมน่ะนางน่ะ บ่รอดก็สาหัส บ่ตายก็สาหัสว่าง่ายๆ เพราะมันสิกระแทกกับพวงมาลัยเพราะมันรถน่ะมันตกลงไปในโศกในเหวน่ะ ในแบบอัน เป็นโศกข้างทางอ่ะเนาะ ด้านหน้านี่ก็ เนี่ย คือพัง อันนี้แค่โซนด้านหน้าเด้ นี่ ขนาดด้านหน้ายังขนาดนี้เนาะนี่มันกระแตกมนเบิด ข้างคนขับ แต่ว่าผู้มานำกะอำมาลากับบาดเจ็บพี่น้องแต่ว่าบาดเจ็บแต่ว่าเพิ่นกะอันนั้นแล้วเนาะ อันนี้คือข้างคนขับ ผู้นั่งหน้า นั่งหน้าในกระจกก็คือหัวโดนเนาะ พอรถมันชนแล้วมันมันตกไปลงในโศก หัวโดนก็คือเป็นหูปหนาเลยนี่ หนากระแทกหัวกระแทก กระจกกระแตกร้าว อันนี้เฉพาะด้านในเด้ นี่
ไปไปเบิดแต่หมอน้ำบ่แตกนี่กับคนนี้ เนี่ยแต่หมอน้ำแตกนะ
แต่ว่า
ไม่เปลี่ยนหยกสุดบ้านนั่นแหละ
ครับแทงไปแล้วหมอไปแล้วโบ
ก็คือนี่ด้านหน้าคือแบบ
ไปแล้ว แทงโบไปแล้วนี่ระบบไฟก็ได้เหตุใหม่นั่นเลย
แต่บ่ฮู้ว่าสิ่งที่เสียหายนี่สิซ่อมไปเท่าใด แต่ว่าก็หนักอยู่เห็นคนประเมินมาก็ว่าเออสองแสนบางคนก็ว่าสามแสน
เป็นลักหรือลักสองก็บ่อยู่
เนาะข้อยว่าบ่อยู่หลักสองน่ะ
บ่อยู่แล้วลักสองรถนะ
เออ เพราะว่ามันค่อนข้างแบบหนัก
อืม
ส่วนใหญ่มันเป็นห้องเครื่องเนาะ
ผมห้องเครื่องมันได้
เครื่องจักร แต่ว่าด้านในก็ยังแบบขนาดนั้น
มันยังบ่ฮู้ว่ามันสิเสียยังหลายยังอยู่ด้านในมัน
อืม ท่านผู้ชม
เครื่องมันก็เบิ่งมันโยกเข้าไปพวกนี้โดดมันโยกได้เบิ่งพวกนี้มันโยกเข้าไปเบิ่ง เบิ่งมันเท่านี้
แต่ว่าก็มาเบิ่งแต่มื้อนั่นแหละ คือถ้าเราสิไปซ่อมขายกันระหว่างที่ว่ายกขายแบบนี้น่ะอันใดดีฮึ
จักแหละ
คือบ่ก็บ่มีความรู้เนาะก็จักสิว่าจั่งใด หลายคนบอกว่าขายสภาพนี้มันสิได้ราคาถูกเนาะ
ถูกแท้ขายสภาพ
บางคนว่าให้เอาไปซ่อมแล้วเอาไปขาย
แพงไรจ้าง
อืม
นี่
ดูแต่นั่นแหละ
แต่ว่าตีนก็แตกเด้
มันแตกทีมันแตก ทีมันแตกข้างมัน
นี่บ่ได้ยังนี่ ตีนมันน่ะ
ไปเบิดนะพวกสุดเนี่ย
โซกโซกเซิกยังหักเบิดแล้ววะ
มันบ่ฮักหรอก
ดุ้ม
บ่อิหยัง
จากน้ำมันยังเลยย่อยก็ได้
มันโขดปะเรา
อืมมันโคตร
โอ้ยมันไปเบิดแล้วอันนี้นะ
ไปเบิดอันนั้นโชคหนา
กัน
คืออันแบบว่าอันไหนที่มันบ่บ่ได้หักแต่มันก็เสียหายอยู่มันบิดมันเบี้ยว
โอ้สุดหน้านี่ไปเบิด โอ้ย ไปแล้วโซกะคือมันไม่ได้เปลี่ยนแล้ว
อันนี้อันนั้นมันก็ยังแตกนะเคิ้นยังกัดซี่เอิ้นหยังมันน่ะ
เออ
อืม
เนาะ
มันหัก
ครับอัน
ของหัวมันสูบ
ทางทางนี้นะเรียบร้อย
ไม่เอา
ลงแหงเนาะสิบ่หักเท่าใด
โอ้ยเจ้าพ่อจะว่าพาวเวอร์จะว่า
มื้อนี้ก็มา ดำเนินเรื่องคดีของอำมาลาพี่น้องหลังจากที่จบคดีเรื่องนั้น
พวกอะไรหมุนบ่ได้เลยพวกอะไรหมุนลอยๆเลย น้ำมันพาวเวอร์แตก
แต่ว่าอันอันนี้เป็นอันพี่ชายของเจพอลล่าเพิ่นก็มานำ
ซ้ายซ้ายตัวนี้พาวเวอร์ไปเบิดเลยแตก เบิดสุดเลย
จากกับพี่นางเรา
ทั้งหานะ แล้วสุด
คืออันรถนี่ก็ตีนแตกเด้
เขาแนะนำยกหัวมาใหม่โลด
แม่นได้
นี่
เนี่ยเลย
ยกใหม่เบิด
อันนี้คือสภาพรถบ่หมี
หัวยกใหม่เบิด
ตอนบ่หมีซื้อมาน่ะราคาเก้าแสนพี่น้อง
เครื่องได้แต่เครื่อง
เก้าแสนแต่ว่ารถยังบ่ทันได้ฮอดปีเนาะ
มันหม้อน้ำหมดแตกก็ได้หม้อน้ำ
บ่น้ำสิบ่แตกบ่จังหวะ
จักแล้วบางเบิ่งมันไปมันไปฟังเบิ่งหม้อน้ำ
แต่อันนี้จ้างรถเครนเขาเจ้ายกมาก็เสียเด้ เสียค่ายก
สามปัญหา
คันแม่นสิยกไปอั่นสามพันห้าค่ายก
นั่นนี่เนาะ
คันแม่นสิยกไปซ่อมก็สิได้เสียหลายอยู่
ทั้งยังมาทางแอร์เบิดเลย
เออ
จนบิดเนาะ
ไปเบิดแล้วนะ
ไปเบิดเลย
แพงแอร์แพงเทอร์โบมันไปเบิด
คือห้อง นี่สิให้เบิ่งมุมไกลสภาพรถ
ไปเบิดยังวะ
ก็คือหนักอะหนัก
พวกข้างหน้ามันก็ยังพวกนั้นยังยังแตกอะ
บอนหัวโกนโซนเขานะคะ
แต่ว่าขนาดอันโซนในยังอันเนาะ ยังยังแตกได้ด้านในน่ะ กระจกนี่ก็คืออันนี้ เป็นรูปหน้าอยู่
หัวโซนเข้าไป
เจตุย
พวกพวกพวกนี้มันได้เปลี่ยนเบิดเลย โฉมหน้ามันได้เปลี่ยน
ออกเบิดเลย ไอ้กันยังยัง ความ
ว่าสิพากันมาย้อนเสาเฮือนเจพลาขึ้นบ้านเสาเฮือนใหม่บ้านใหม่ แต่ฮักก็บ้านเจพลาก็ฮักก็มายกเสาเมื่อเช้านี่ ตั้งแต่เกิดเรื่องมาก็บ่ได้ยกเสาอันบ้านเพิ่นเลยเนาะ
กันที่แห้งตำกันเลย
นี่
ค่ะ
ก็คือหนัก เนาะ แต่โซนด้านหน้าคือกระจกมันก็พังแต่มันด้านหลังส่วนด้านหลังนี่มันบ่ได้เป็นหยัง คนซ้อนหลังน่ะ มันก็สิกระแทกตรงนี้แหละ กระแทกตรงนี้แหละจนจนเบาะมันบิด
แขกแห้งแล้วเจ็บเออก็ยังบ่เศร้า
เนาะแต่ว่าคนอันนั่งอยู่หลังน่ะเจ็บเจ็บหนักอยู่ตอนนี้ก็ยังแบบ อันนี้อยู่ ก็ยังบ่ทันว่าหายยังเจ็บอยู่ แต่ว่าไปเอ็กเบิ่งนะเขาเจ้าก็ว่าบ่ได้ว่ากระตุกเอ่อกระดูกหักอิหยังดอกแต่ว่ามันไปกระแทกแล้วมันซ้ำมันเจ็บมันเด้ แต่ว่าคนนั่งหน้านี่บ่ได้เป็นหยังนี่พี่น้องนี่ข้างอำมาลานี่แต่ว่าเจ็บเล็กน้อยแค่หัวเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ปกติแล้วส่วนหนึ่งก็เป็นกับอ่าร่างกายเพิ่นแข็งแรง กระดูกเพิ่นใหญ่อะนะเบิ่งแน่สังเกตเบิ่ง อันนั้นหัวเพิ่นซนกระจกจนร้าว
มันมุดแหลกแตก เลยก็เลย เข้าเขา หมอนี่ได้เป็นหมู่
เนาะ
ไม่ถือเนี่ยมันแตกเลย
มันแบบอันคานทางหน้ามันเนาะนะคะ
เต้าเพอแต่เต้าบางแหลกแตกเลยเนี่ย
นั่นแหละเขาว่าตัวนั้นน่ะมันหนัก
ตัวนั้นเนี่ยแพงกว่าหมู่เบิดในรถนะเต้าบางแหลกนี่สำคัญ
แต่ยังบ่ให้อันคนที่มีความรู้ทางวิชาการมาเบิ่งอุ้ย
เออเครื่องมันเอออยู่อยู่อยู่ข้างหลัง
เปิดกระจกก็บ่ได้เปิดประตูก็ได้แค่นี้ข้างหน้านี่ มันมันหนีบกับอันนั้น
ข้างหน้านั่นเครื่องมันโยกเข้าไปในอยู่เบิดนี่เบื้องเต้าบางแหลกก็แตก
หลายคนที่ถามมาว่าอำมาลาคือเป็นหยังหลายบ่บ่ได้เป็นหยังหลายสาเหตุที่นางบ่เจ็บนะพี่น้องคนขับ ถุงลมนิรภัยมันแตกออกมาแบบเวลาเกิดอุบัติเหตุ หนักๆมันก็อัตโนมัติเนาะมัน มันรับน้ำหนักนางไว้
จับพ่อเลยค่ะ
นางก็เลยบ่ได้เป็นหยัง
เอออยู่เบิด
มากมายเนาะพวงมาลัย นี่แหละสภาพรถ พี่น้อง หลายคนก็แนะนำมาว่าให้ซ่อมขายหลายคนก็บอกว่าขายยก บางคนก็บอกให้ว่าซ่อมใช้ บ่ฮู้ว่าสิเอาจั่งใดมันแบบ จักสิเฮ็ดแบบสภาพใดสิยกขายแบบนี้ก็ จักสิได้จักแสนจั่งซี้นะ
ขายเขาล้านเขา
คันซ่อมก็เบิดหลายแสนมันสิคุ้มบ่
นะครับ
เนาะบางคนว่าให้อันซ่อมเนาะถ้าซ่อมก็คือยังว่าแหละ ส่วนใหญ่เขาก็ประเมินว่าบ่ต่ำกว่าสองแสน
ว่าบนรุดแล้วหลักสองไปเบิกกู้เบิ่ง
แม่นก็คือบ่มีก็ประเมินว่าคือสิบ่ต่ำกว่าสองอยู่แล้วสองแสน ถ้าซ่อมแล้วมันสิขายง่ายบ่ท่านี่ มันสิขายได้ราคาเท่าใด ถ้าขายสภาพนี่เขาบอกว่ามันสิได้ราคาถูกเนาะ
ขาดแล้ว ขาด
งะงะงะแต่เรื่องรถนี่ก็บ่ได้ง่าย ขนาดคดีทั้งนั้นน่ะแล้วมื้อวานนี่ทางอันคู่กรณีเนาะชดใช้เบิดแล้วเนาะ ใช้จ่ายเบิดแล้วจบกันเบิดแล้วเพราะว่าเซ็นอ่าลบล้างหยังเบิดแล้ว แต่ว่ามาซุมื้อนี้มาแล่นเรื่องคดีของอำมาลา
เวลาก็บ่ได้ง่าย
สิเอาอำมาลาออกน่ะก็บ่ได้ง่ายยื่นเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลพู้นน่ะ และบัดนี้รถนี่ก็บ่ได้ง่ายอีกเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง
เกือบสิแล้วแต่ละขั้นตอน
เออเอาคันเอาคนออกแล้วเราก็มาเคลียร์
ยากยากพี่น้อง
รถมันก็มีแต่เสียค่าเขา
ตอนแรกคิดว่าส่วนทางนั้นแล้ว งานศพงานแบบทุกอย่างใช้จ่ายจบแล้วมันสิแล้วแล้วทางนี้บ่มีปัญหาว่าสิเคลียร์ออก มันก็บ่ได้ง่าย มันก็ไปตามขั้นตอน มื้อนี้เป็นมื้อที่สองก็ยังบ่ได้คืบหน้าหยังอยู่
สายขาด
สายไฟนะมันก็
มันขาดไปเลยสาย ถอดมันก็แตก
ตีนนี่มันแตก ข้างหนึ่งข้างนี้นะบ่ได้แตกแล้วว่ะ
แตกบ่ถอดสาย
เม็ดมัน
เนาะ
แม็กมันก็ยังขูดเนาะ มุ่นเลยแหละแบบนี้ เอาไปคัดบ่ได้แบบ
ก็ยังสิไปปรึกษาอีกรอบอยู่
ตัดใหม่
ว่าสิเอาจั่งใดดี สิซ่อมขายหรือสิขายยก สิเฉลี่ยประเมินราคาว่าอันไหนที่แบบดีกว่านะ คันซ่อมก็หลายแสนอย่างที่บอก
ต้องขายเลย
คันขายสภาพนี้ก็เขาเจ้าก็สิให้ราคาถูกอีก
ขายมันจะมีแต่ขายเขาล้านเขาเลยแหละมันจะขายเขาล้านเลย
ขายเข้าร้านก็ราคาถูกเนาะ
ถืออยู่แล้ว
นอกจากเราขายตรงนะแม่นอยู่แบบว่าเออเราซ่อมถ้ามีคนซื้อนำอะนะ ขายตรงมันก็สิได้ราคาดีกว่า
ถ้าเราสอบมันก็จะได้ค่าดีกว่า ปัญหาก็คือเงินที่สอบนี่แหละพี่น้องเอ้ย หลักสองเลยแล้ว
แต่ละอย่างน่ะปวดหัวว่ามันสิง่าย มันบ่ได้ง่าย
แต่กระจกเราก็ยังบ่ได้ถือของแห้งเลย
แล้วกระจกอันนี้แพงนะเลย
กระจกนะกระจกเราบ่ได้ถือใด
กระจกก็พัง
ว่ามันสิถือบ่ได้ถือได้กระจกมันนะพวกรถตัวนี้ซ้ำ
แต่ว่ามันนูนออกมาเป็น อ่า หน้ากระแทก
หัวคนก็โอ้โห
ใกล้แต่อะไรแล้วอะไรแล้วมันสิบ่สู้พวกฟอร์ดอะไรแล้วมันถือ
ได้ ไม่ใช่ด้วยเนาะดูเนาะ
มันหาอะไรง่ายเพราะมันถือเพราะหมอน่ะมันตั้งอะไรมัน
สภาพรถ
คือบอกคือของโบราณเนาะแพง
แพงแพงก็ของปลอมมันมันบ่เอาของปลอมมาใส่เลยเจ้าของจริงมันเลย
อันนี้เขาน่ะเอาเอาของยังใส่ก็ได้เนาะคือเห็นอย่างตำรวจ
จังได้ ได้เบิ่งบางแหลกมันบ่น่าควรสิแตกบางแหลกคือแตก
มันโตนลงไปเด้
ตั้งบางแหลกมันต้องบ่ดีเลย
พ่อมันก็เลิกเติบเนาะไปถือปากพ่อ
ห่วย
มันเป็น อ่า หม้องน้ำโตนนั่นแน่ หม้อง
ปากท้ายท่อเขาเลยเนาะน้ำโตท่อ
เออหม้องท่อน้ำโตน แล้วมันซุบลงหั้น
พอมันอยู่เองสมควรเกิดมัน
ตีนยังตีนละหาพันแล้ว
โอ้ย อันนั้นเฉพาะอัน
ลงบ่ว่า
ตีนนะ
เปลือกนอกมันซื่อๆบ่ได้รวมอันนั้นมัน บ่ได้รวมแม็กรวมหยังเนาะ
ขนาดตีนซื้อยังหาพันบาทแล้ว
หลายคนยังบ่เคยเห็นสภาพรถนี่แหละพี่น้องสภาพรถ ว่ามันหนักส่ำใดก็ แค่เห็นตรงนี้ก็รู้แล้ว ได้รอยเห็นอยู่นะ รถจักรเรานะ
ยังไม่ได้ไปเบิก
รถจักรเอาคนละชิ้น
ป้าเธอเนาะ
เครื่องก็ไปแต่เครื่องเย็บเย็บมารวมกันนะเครื่องก็ไปแต่เครื่อง
รถเป็นพี่น้องขนาดรถจ้างไป
อันนี้รถจักรผู้ของผู้
รถจักร
อ่า เสียชีวิตเนี่ย
เดจักนี่ก็ไปแค่จักเลย
เออกระจักออกกระจักออกไปเบิดอยู่มา
ขออนุญาตนะ ท่านผู้ชม
รถก็ไปแต่รถ
เนาะ
จักรก็ไปแต่จักร
เพราะว่าหลายคนก็อยากรู้ก็เลย อั่น ถ่ายให้เบิ่ง
ก็อีกอย่างรถมันก็เก่าแน่เนี่ย
อ๋อ รถเขาเจ้า อ่า เออ เนี่ย
รถมันนั่นแล้วรถเก่าแล้วรถนะ
รถเก่าเราก็ตำมันไปเลย
อันนี้สภาพมอเตอร์ไซค์ของ อ่า รถ
เจ้าเครื่องมัน
ลาวผู้เสียชีวิตเนาะ กับคนที่บาดเจ็บนั่นล่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าส่วนนี้นะบ่มีก็ชดใช้เด้
แล้วเบิด
ส่วนที่เป็นของอันผู้เสียหายน่ะชดใช้เบิด นับตั้งแต่งานศพงานแจก ยานพาหนะ อันนี้ก็ชดใช้
เอาค่าเยียวยาเขาอีกเนาะจากรถ
โอ้ย เว้าเรื่องอุบัติเหตุพี่น้องเอ้ย เนี่ย อันนี้ก็อุบัติเหตุมาเมื่อวานรถคันนี้เนาะ แต่ก็ อือ บ่เว้าถึงเนาะ
เบิดคำบรรยายพู้นล่ะพี่น้อง
ที่ผ่านมาก็ว่ายากก็มาเจอด่านนี่เข้าไปก็ยิ่งน่ายากกว่าเด้ เรื่องอำมาลาเนี่ย
บ่ได้ง่ายเลยพี่น้อง
บ่ได้ง่ายเทื่อแรกก็ว่าบ่ยากอยู่ ว่าอันจบคดีตรงนั้นแล้วมาเคลียร์ตรงนี้ก็คือลบล้างคดีกันแล้วก็บ่มีปัญหากันแล้วก็ว่า เออง่าย
ว่ามันสิง่ายเนาะ
แล้วว่าอำมาลาน่ะก็เว้าไปตามคดีอาญาความผิดตามโทษ บัดแล้วผัดยุ่งยากต้องวิ่งเอกสารส่งไปหั้นส่งไปนี่ มื้อนี้ก็ว่าสิส่งไปถึงอัยกงอัยการพู้นล่ะแต่ว่าเอกสารก็ยังบ่ทันได้อิหยังอยู่
ก็ยังรอพี่น้องพักเที่ยง
ก็บ่รู้ว่าจักมื้อสิแล้ว สรุปแล้วอำมาลาน่ะก็ยังบ่มีคำตอบว่าสิได้ออกมื้อใด ก็คือพยายามจั่งซี้แหละเนาะ คันเรื่องมันบ่จบแบบ มันจบส่วนนั้นหลายคนว่ามันง่าย แต่ว่าส่วนนี้น่ะมันก็มีขั้นตอนหนึ่งสองสามอีก บ่ได้ง่าย จบตอนนี้ก็ยังตอนนั้น
ลายสอนพี่น้องเอ้ย
ก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นว่าสภาพรถสิส่ำใดขนาดใดเนาะ
อ๋อยังบ่เคยมาถ่ายเนาะหลายคนก็จะพูดนะ
หลายคนที่ตั้งแต่มื้อเกิดเรื่องก็อยากรู้อยากเห็นแบบ เป็นหยังอำมาลาคนอื่นยังแบบเจ็บหนักอำมาลาคือบ่เจ็บก็นี่แหละพี่น้อง สาเหตุที่นางบ่เป็นหยังก็ญ้อนถุงลมนิรภัยเนาะ บนพวงมาลัยมันช่วยนางไว้ ซั้นนางก็สิแบบ
สาหัส
โอกาสน่ะยากรอด
ตาย บอกเลยคำเดียวมันตาย
ขนาดคนนั่งข้างน่ะยังเจ็บเดะ
ลงข้าว พวงมาลัยเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าคนที่ไปกับนางน่ะก็เจ็บสาหัสคนหนึ่งน่ะก็ยังบ่ทันได้บ่ทันว่าเซาเนาะ คนหนึ่งน่ะเซาแล้ว
ไปมายากเจ็บ
มื้อนั้นก็ไปเยี่ยม
มื้อนั้นก็ไปเยี่ยมเราก็ยังเจ็บเนาะ
เจ็บแบบมันกระแทก คนที่นั่งเบาะหลังสุดนั่นเจ็บ คนที่นั่งข้างอำมาลาน่ะก็
ง่ายเลย
บ่ได้เจ็บปานใดเดะก็ยังแบบอันนั้น จั่งว่ามื้อมื้อแรกที่เกิดเหตุน่ะมันชุลมุน คนในครอบครัวก็ตกใจแบบว่าทั้งมีคนเสียชีวิต ทั้งคนเจ็บอีกสามสี่
ไปส่งโรงหมอ
เนาะ วิ่งส่งโรงบาลกันเขตนั่นเขตนี่แบบ
เออกระทึกเลยนะ
ก็เฮ็ดหยังบ่ถูกเลยแบบว่าจักสิเฮ็ดหยังก่อนวิ่งแบบ แบบทั้งตกใจทั้งเครียดทั้งอิหยังสารพัดอย่างทั้ง
การมันแบบรุนแรงอะพี่น้อง
ทั้งเป็นหนี้ทั้งเป็นโทษแบบ มันบ่แม่นว่าแค่ อ่า เรื่องอุบัติเหตุหรือว่าแค่แบบผู้บาดเจ็บเนาะ มันหนักๆสุดก็สิเป็นคนที่เสียชีวิตเนาะ คนรองลงมาก็คนที่แบบบาดเจ็บสาหัส และส่วนเรื่องคดีของอำมาลาก็สิเป็นส่วน สิว่าสุดท้ายก็บ่แม่นเนาะ ถ้านางอันตอนนี้ก็เรื่องของนาง ถ้าแล้วก็สิมาเรื่องของรถนำหลัง
ก็สิบ่ได้ง่าย
ของรถนี่ก็สิมีส่วนเสียหลายอยู่ บ่ได้ว่าแต่แค่ค่าซ่อมเนาะ ค่า อ่า ทั้งเรื่องคดีก็เสีย
เสียหลายอย่าง
เราไปซ่อมก็เสียแบบ ก็ยังบ่ทันได้ปรึกษากันว่าสิซ่อมหรือว่าสิขาย เพราะว่าเราก็บ่รู้ ประเมินราคาบ่ถูกเนาะ นอกจากแบบให้ช่างมาประเมินแบบ เออ ถ้าขายสิได้ประมาณเท่าใด ถ้าซ่อมสิประมาณเท่าใด แล้วก็
ตายครึ่งกลาง
จั่งสิค่อยตกลงกัน
ตายอยู่ครึ่งกลาง มาคิดยังบ่ออกบอกยังบ่ถูกสิไปสอบ
บ่าวหมีนะแบบว่าตอนนี้นะแบบหลายคนคิดว่าเออย้านบ่าวหมีแบบเครียดหนัก
มันนะ
บ่าวหมีว่ามันเลยจุดที่สิมาเครียดตรงนั้นแล้ว มีแต่มาคิดเรื่อง
เรื่องแน่เนาะ
เนาะ เพราะว่าแรกๆน่ะแม่นอยู่เครียดสารพัดอย่าง เครียดเรื่องที่เกิดเครียดเรื่อง
มันบ่ได้สอบแล้วแบบนี้แล้วมันยกหัวเลย
หนี้สินเครียดเรื่องเป็นโทษ และเครียดเรื่องแม่ที่แบบแม่น่ะเจ็บหนักกว่าผู้อื่น แบบเครียดหนักกว่าผู้อื่น แบบเครียดบ่จักเครียดนำลูกเจ้าของอันติดคุก บ่จักเครียดเรื่อง อ่า คนที่เสียแบบสารพัดเนาะ จั่งว่ามื้อแรกนี่เฮ็ดหยังบ่ถูก มื้อสองมื้อสามมาก็ยังเฮ็ดหยังบ่ถูกแบบ มันชุลมุนกันแบบเครียดหนัก แต่ซุมื้อนี้ก็มีแต่พยายามแก้ปัญหานี่แหละพี่น้อง ก็มันเลยจุดนั้นแล้วเนาะ ก็มีแต่แก้ไขอย่างเดียว มันเฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว อันนี้คือสภาพรถ
มันมันยังหลายอย่าง
อันนี้ระหว่างรอ รอเรื่องเอกสารอำมาลาก็เลยมาแวะมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมสภาพรถ
น่าจะการถ่าย
แท้จริงบ่มีบ่ได้อยากถ่ายดอกพี่น้อง แต่ว่าเนาะ ผ่านมาเป็นสิบกว่ามื้อแล้วตั้งแต่เกิดเรื่อง เนี่ย อันนี้กระต่าเนี่ยเป็นกระต่าของอันคนที่เสียชีวิตเขาเจ้าก็ยังมาเก็บใส่นี่อยู่ รองเท้าอิหยังเนี่ย กุบหมวกของเราผู้เสียชีวิตก็ยังอยู่นี่อยู่ ป้าป้าพี่น้องก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศโดยเพียงเท่านี้แหละ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ว่าสภาพรถน่ะอยู่ อ่าสภาพใดเนาะ
ยับเยิน
เสียหายขนาดใดแต่ว่าบอกเลยว่า
เอาหัวมันออกมา ไม้มาใส่
ยับเยินเพราะว่ามันเกี่ยวกับห้องเครื่องเด้
ตามันบริจุติเป็น
ประดิษฐ์ใหม่
สายไฟอิหยังพวกขาดพวก เหล็กเนี่ยก็แบบ นั่นแหละพี่น้องอย่าเว้าหลายเถาะ
โอ้เก็บออกแล้ว
หนักหนาสาหัส
อืม
ยังแต่พากระโปรงอันนี้แหละ เขาสิได้เคาะออก
ก็ปฏิมาเออ